สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ เวลาดีๆแบบนี้อยู่กับเราสองคนค่ะ อยู่กับพลอยแล้วก็เชอรี่ หัวเราะอะไรคุณ ดิฉันสติสตังค์ไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวนึกถึงว่าจะไปวิทน้ำที่บ้านทันหรือเปล่า
ถูกต้องหลายๆคนตอนนี้ตกอกตกใจมากน้ำท่วมหลายๆพื้นที่ที่สำคัญมันรถติดมาก
เออ ค่ะ ค่ะ
เออนะแต่ว่าเราก็ยังมาทันอยู่นะคะคุณผู้ชมมาเริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับหนุ่มทอย ปฐมพงศ์ช่วงนี้สังเกตได้เลยนะว่างานเนี่ยค่อนข้างที่จะหดหายไม่ค่อยมีงานออกอีเวนต์โชว์ตัวบางกระแสเขาบอกว่าหนุ่มทอยเนี่ยอัพค่าตัวชนิดที่ว่าสูงปรี๊ดจนคนจัดงานเนี่ยสู้ไม่ไหว
เลยจ้างไม่ไหว
จ้างไม่ไหวเอาเงินเนี่ยไปจ้างดาราที่ตัวเป้งๆตัวใหญ่ๆจะดีกว่าไหมนะคะ
ค่ะ แรงนะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะหนุ่มทอยเขาออกมาโต้กลับแบบชัดเจนเลยนะว่าผมเปล่าแพงนะครับแต่ช่วงนี้ขอโฟกัสงานละครเป็นหลักคือเอาเวลาเนี่ยไปถ่ายละครก็เลยไม่มีเวลาออกงานอีเวนต์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าจะติดต่อมาจริงๆทางผู้ใหญ่เขาก็ยินดีพิจารณาพร้อมกับย้ำอีกทีนึงนะคะว่าราคาเนี่ยไม่ได้สูงปรี๊ดเหมือนอย่างที่เขาว่ากันด้วย
โอ้โหไม่ไม่ไม่ได้สูงอะไรครับพี่คือต้องบอกก่อนว่าคือจริงๆแล้วละครตอนนี้พฤหัสถึงอาทิตย์เลย ก็คือจันทร์ถึงพุธเนี่ยเราก็แบบแชร์ไปให้เรียนบางทีก็แบบสอบเลยยังต้องสอบนอกตารางเลยอะไรเงี้ยก็แบบว่ามันก็ต้องสลับกันไปครับ ผมว่าเรื่องของราคามันอยู่ที่เออเขาเรียกว่าอะไรอะงานมากกว่าว่าเราต้องทำอะไรบ้างเพิ่มเติมจากปกติมากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับมันก็ไม่ได้มีราคาตายตัวหรือแบบว่าเรทเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับไม่สูงครับผมยังพอใจไหวอยู่ครับ
อ่าน้องทอยนี่ก็ถือว่าโด่งดังมาจากซีรีส์ยอดฮิตเรื่องหนึ่งนะคะหลังจากนั้นมามีงานเยอะแยะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะซาลงไปบ้างก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเรื่องกระแสการอัพค่าตัวแต่ถ้าชนิดที่ว่าเจ้าของอีเวนต์สู้ไม่ไหวต้องเป็นแสนอัพแน่นอน
ค่ะ อืม ก็ต้องอาจจะต้องมีการพิจารณาลดค่าตัวหรือเปล่าหรือยังไงนะก็ว่ากันไปตามงานแล้วกันนะคะ
อืม นั่นน่ะสิเนาะ ค่ะ